มนุษย์เป็นเพียงไม้อ้อที่สั่นไหว แต่เขาเป็นไม้อ้อที่รู้จักคิด เบลส บาสกาลกล่าว บทที่ 1 สัตว์ที่ไม่สลักสำคัญอะไร An Animal of No Significance ฮารารีเริ่มต้นด้วยการพาเราย้อนกลับไปสู่จุดที่ทุกอย่างยังคงว่างเปล่าและเงียบเชียบ หากจะเล่าด้วยจังหวะที่เรียบง่าย แต่พินิจพิจารณาอย่างลึกซึ้ง มันคือภาพร่างของความจริงที่ปราศจากการปรุงแต่ง ดังนี้ครับ ความธรรมดาที่น่าประหลาด เมื่อ2 ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่พิเศษอะไร พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ตามมุมมืดของระบบนิเวศ เป็นเพียงสัตว์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ควบคู่ไปกับกอริลลา หิ่งห้อย หรือแมงกระพรุน พวกเขามีความรัก ความแค้น มีความสัมพันธ์ทางสังคมที่ซับซ้อน แต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อโครงสร้างของโลกเลย พวกเขาเป็นเพียง สัตว์ที่ไม่สลักสำคัญ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่า วันหนึ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของดวงดาว ตระกูลที่กระจัดกระจาย เรามักจะเข้าใจผิดว่ามนุษย์มีเพียงสายพันธุ์เดียว แต่ความจริงคือในอดีต โลกใบนี้เต็มไปด้วยมนุษย์หลายประเภท ที่ดำรงอยู่พร้อมกัน เหมือนกับที่มีหมีหลายชนิด หรือสุนัขหลายสายพันธุ์ ในยุโรปและเอเชียตะวันตก มีนีแอนเดอร์ทัลที่แข็งแรงและปรับตัวเข้ากับความหนาวเย็นได้ดี ในเอเชียตะวันออก มีโฮโมอีเร็กตัสที่อยู่รอดมาได้อย่างยาวนานกว่า 1.5 ล้านปี ในเกาะฟลอเรส มีโฮโมฟลอเรสเซียนซิส มนุษย์ร่างแคระที่มีความสูงไม่ถึง 1 เมตร พวกเขาทุกคนคือมนุษย์หรือ human เหมือนกับเรา แต่ละสายพันธุ์ต่างมีวิถีทาง และมีตัวตนอยู่ในโลกที่แตกต่างกันออกไปในเชิงภูมิศาสตร์ ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับสมองและร่างกาย มนุษย์มีลักษณะเฉพาะที่ดูเหมือนจะเป็นข้อดี แต่ในตอนนั้นมันคือภาระที่หนักอึ้ง สมองขนาดใหญ่ สมองที่ขยายขนาดได้ต้องใช้พลังงานมหาศาล อนุมานว่าประมาณ 25%ของพลังงานทั้งหมดในขณะที่พักผ่อน มนุษย์ในยุคนั้นต้องเสียเวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาอาหาร เพื่อเลี้ยงสมอง และต้องยอมให้กล้ามเนื้อฝ่อลง เพื่อชดเชยพลังงานนั้น การยืนตัวตรง การเปลี่ยนมาเดินสองขาทำให้มือเป็นอิสระสำหรับใช้งานเครื่องมือที่ซับซ้อน แต่ก็ต้องแลกมากับอาการปวดหลังและลำคอ รวมถึงโครงสร้างกระดูกเชิงกรานของผู้หญิงที่แคบลงทำให้การคลอดบุตรเป็นเรื่องอันตรายและเจ็บปวดกว่าสัตว์อื่นใด ทารกที่ยังไม่สมบูรณ์ ผลจากการที่ช่องคลอดแคบลง แต่ทารกมีศีรษะใหญ่ขึ้น มนุษย์จึงต้องคลอดก่อนกำหนดในเทียบกับสัตว์อื่น ในขณะที่ลูกม้าเกิดมาไม่นานก็วิ่งได้ แต่มนุษย์เกิดมาในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นเวลานับปี สิ่งนี้บังคับให้เราต้องมีระบบสังคม และการดูแลจากคนรอบข้าง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม จุดสูงสุดที่มาถึงอย่างรวดเร็วเกินไป เราอยู่ตรงกลางของห่วงโซ่อาหารมานานนับล้านปี เราเป็นผู้เก็บกินเศษซากที่เหลือจากสัตว์นักล่าตัวจริง เช่น สิงโตหรือไฮยีน่า เราประดิษฐ์เครื่องมือหินขึ้นมาเพื่อกระเทาะกระดูกเพื่อกินไขกระดูกที่ไม่มีใครเข้าถึง แต่แล้วจู่ๆ เมื่อ 400,000 ปีก่อน มนุษย์บางสายพันธุ์ก็เรื่องล่าสัตว์ใหญ่ และเมื่อ 100,000 ปีก่อน เซเปียนส์ก็กระโดดขึ้นสู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร การก้าวหน้าที่รวดเร็วเกินไปนี้ทำให้ระบบนิเวศไม่มีเวลาปรับตัว และตัวมนุษย์เองก็ไม่มีเวลาปรับตัวตาม เราเป็นนักล่าที่ยังมีความกังวลและขี้ขลาดเหมือนสัตว์ที่เคยถูกล่าอยู่ลึกในใจ ซึ่งความไม่มั่นคงนี้เองที่นำไปสู่พฤติกรรมที่โหดร้ายและอันตรายในเวลาต่อมา พลังของไฟ จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดก่อนการปฏิวัติทางประทับรับรู้ คือการควบคุมไฟ ไฟไม่ใช่เพียงอาวุธที่ใช้สู้กับสัตว์ร้าย หรือเครื่องให้ความอบอุ่น แต่ไฟช่วยให้เราทำอาหารได้ การปรุงสุกทำให้เราย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น ลำไส้ของเราสั้นลง พลังงานที่เคยต้องใช้กับการย่อยอาหารถาวร จึงถูกแบ่งไปให้สมองพัฒนาได้มากขึ้น และสุดท้าย ไฟคือสิ่งแรกที่มนุษย์ใช้ควบคุมอำนาจเหนือธรรมชาติ เมื่อเรามีไฟ เราไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงกายภาพของเราเท่านั้น เราสามารถเผาป่าทั้งผืน เพื่อเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ของเราได้ นี่คือใจความสำคัญทั้งหมดของบทแรกที่ฮารารีวางไว้ครับ เป็นการย้ำเตือนเราว่า เราไม่ได้เริ่มต้นจากความยิ่งใหญ่ แต่เริ่มต้นจากความนิ่งสงบ และความพยายามที่จะเอาชีวิตรอดไปวันๆเท่านั้นเองครับ ต้นไม้แห่งความรู้ The Tree of Knowledge ความบังเอิญในความมืด เมื่อประมาณ 70,000 ปีก่อน ในขณะที่โลกยังหมุนไปตามวัฏจักรที่น่าเบื่อหน่าย ได้เกิดบางสิ่งขึ้นกับพวกเรา โฮโมเซเปียนส์ มันไม่ใช่เสียงระเบิดกึกก้อง ไม่ใช่พายุฝนฟ้าคะนอง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เงียบเชียบภายในโครงสร้างสมอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ยื่นเข้ามาสับเปลี่ยนวงจรไฟฟ้าภายในหัวของเรา โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า การกลายพันธุ์ของต้นไม้แห่งความรู้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานั้น ไม่มีใครตอบได้ มันอาจเป็นเพียงความบังเอิญที่ไร้ความหมาย เหมือนคุณเดินไปสะดุดก้อนหินบนทางเท้าที่ไม่มีใครสนใจ แต่ผลลัพธ์ของมันกลับมหาศาล สมองแบบใหม่นี้ทำให้เราสามารถคิดในสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิด และพูดในภาษาที่ไม่เคยมีใครพูด ความยืดหยุ่นของภาษามากกว่าแค่เสียงเตือนภัย สัตว์อื่นก็มีภาษา ลิงเขียวร้องเตือนเพื่อนได้ว่า ระวัง มีนกอินทรีหรือระวัง มีสิงโต แต่นั่นคือขีดจำกัดของพวกมัน มันเป็นภาษาที่แข็งทื่อเหมือนก้อนอิฐ แต่ภาษาของเซเปียนส์นั้นต่างออกไป มันมีความลื่นไหลและยืดหยุ่นอย่างน่าประหลาดใจ เราสามารถผสมผสานเสียงที่จำกัด กลายเป็นประโยคที่ไร้ขีดจำกัด เราไม่ได้แค่บอกว่ามีสิงโต แต่เราบอกได้ว่า สิงโตตัวนั้นดูเหนื่อยล้า และมันกำลังนอนหมอบอยู่หลังโขดหินริมแม่น้ำรอคอยให้ฝูงกวางเดินผ่านมา ความสามารถในการบรรยายโลกด้วยรายละเอียดที่ซับซ้อนนี้เองทำให้เราวางแผนและทำงานร่วมกันได้ ในแบบที่สัตว์อื่นทำไม่ได้ ทฤษฎีการนินทา กาวใจที่มองไม่เห็น แต่เดี๋ยวก่อน ฮารารีบอกเราว่า การล่าสัตว์ไม่ใช่เหตุผลหลักที่ภาษาของเราพัฒนาขึ้นมาหรอก สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ความสัมพันธ์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม และสังคมก็เป็นเรื่องวุ่นวาย เราจำเป็นต้องรู้ว่าใครเกลียดใคร ใครแอบนอนกับใคร ใครซื่อสัตย์และใครคือคนโกง การส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ หรือที่เราเรียกว่าการนินทา คือสิ่งที่ทำให้ฝูงมนุษย์ขยายขนาดขึ้นได้ มันฟังดูตลกใช่ไหม ที่อารยธรรมของเราตั้งอยู่บนรากฐานของการจับกลุ่มนินทา แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าใครไว้ใจได้ เราก็คงไม่กล้าร่วมมือกับเขา การนินทาคือวิธีที่เราตรวจสอบ และสร้างความไว้ใจในกลุ่มเล็กๆ ขีดจำกัดของจำนวน 150 Dunbar's Number แต่การนินทาก็มีขีดจำกัด ตามธรรมชาติแล้ว การนินทาช่วยให้เรารวมกลุ่มกันได้สูงสุดแค่ประมาณ 150 คนเท่านั้น เมื่อจำนวนคนเกินกว่านี้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวจะเริ่มเลือนราง เหมือนภาพถ่ายที่ถูกขยายจนแตกพร่า เราไม่สามารถรู้จักนิสัยใจคอของคนพันคนได้ และเมื่อเราไม่รู้จักกัน ระเบียบวินัยก็จะพังทลาย ฝูงก็จะแตกกระจาย แต่โฮโมเซเปียนส์กลับทำลายกำแพง 150 คนนั้นได้ เราสร้างเมืองที่มีคนเป็นแสน สร้างจักรวรรดิที่มีคนเป็นล้าน เราทำแบบนั้นได้อย่างไร คำตอบซ่อนอยู่ในกุญแจดอกถัดไป เรื่องแต่งสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง นี่คือหัวใจของบทนี้ และเป็นสิ่งที่แยกเราออกจากสัตว์ทุกชนิดอย่างเด็ดขาด ภาษาของเราไม่ได้มีไว้พูดถึงแค่ความจริง เช่น แม่น้ำ ภูเขา สิงโต แต่เรามีรหัสเสพที่ไว้พูดถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เราเริ่มพูดถึงตำนาน เทพเจ้า ผีผี และจิตวิญญาณ คุณไม่มีทางโน้มน้าวให้ลิงชิมตันซีส่งกล้วยในมือของคุณ โดยสัญญาว่าถ้าเจ้าให้กล้วยข้า หลังจากตายไปแล้วเจ้าจะได้ไปอยู่บนสวรรค์ที่มีกล้วยเนืองนอง ลิงไม่วันเชื่อเรื่องพรรค์นั้น มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่เชื่อแบบนั้น ตำนานร่วม Common Myths คือสิ่งที่ทำให้คนแปลกหน้าจำนวนมหาศาลร่วมมือกันได้ ตราบใดที่ทุกคนเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวกัน เชื่อในกษัตริย์องค์เดียวกัน พวกเขาก็พร้อมจะเชื่อใจและทำงานร่วมกัน โดยที่พวกเขาไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ตำนานของเปอร์โย พ่อมดในชุดสูท ฮารารียกตัวอย่างที่น่าสนใจเพื่อให้เราเห็นภาพในยุคปัจจุบัน นั่นคือ บริษัทรถยนต์เปอร์โย เปอร์โยคืออะไร มันไม่ใช่รถยนต์ นั่นคือสินค้าเท่านั้น ไม่ใช่โรงงาน โรงงานพังก็สร้างใหม่ได้ ไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่ผู้บริหาร เปอร์โยคือ เรื่องสมมุติทางกฎหมาย legal fiction ในอดีต พ่อมดหมอผีอาจจะร่ายรำเพื่อเรียกวิญญาณบรรพบุรุษออกมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้เผ่า แต่ในยุคนี้ ทนายความซึ่งก็คือพ่อมดในรูปแบบใหม่ แค่ร่างสัญญา ลงลายมือชื่อ และร่ายเวทมนต์ทางกฎหมาย จู่ๆบริษัทก็ถือกำเนิดขึ้น บริษัทมีสิทธิ์ มีอำนาจ มีตัวตนตามกฎหมาย ทั้งที่มันไม่มีร่างกาย มันเป็นเพียงจินตนาการที่เราตกลงจะเชื่อร่วมกันว่ามันมีอยู่จริง และตราบใดที่เรายังเชื่อ กระดาษแผ่นนั้นก็จะมีอำนาจมหาศาล ความจริงสองชั้น นับตั้งแต่การปฏิวัติทางประทับรับรู้ มนุษย์เราอาศัยอยู่ในโลกสองใบซ้อนทับกัน ความจริงทางวัตถุ แม่น้ำ ภูเขา สิงโต ความจริงในจินตนาการ เทพเจ้า เงินตรา บริษัท สิทธิมนุษยชน สิ่งที่น่าเศร้าและน่าทึ่งในเวลาเดียวกันคือ เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงในจินตนาการกลับมีอำนาจเหนือความจริงทางวัตถุ แม่น้ำและสิงโต ของจริง จะอยู่รอดหรือสูญพันธุ์ ตอนนี้กลับต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบริษัทและรัฐบาลของสมมุติ การข้ามทางด่วนแห่งวิวัฒนาการ บทสรุปของเรื่องนี้คือ การปลดล็อกพันธนาการทางชีวภาพ สัตว์อื่นต้องรอเป็นล้านปี เพื่อให้ยีนเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ด้วยการเรื่องเล่า มนุษย์สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้ในชั่วข้ามคืน ถ้าเราเชื่อในกษัตริย์ วันหนึ่งเราอาจจะปฏิวัติและเชื่อในประชาธิปไตยแทนได้ โครงสร้างสังคมเปลี่ยนทันที โดยที่ DNA ของเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือเหตุผลที่เซเปียนส์เอาชนะทุกอย่างได้ เราไม่ได้แค่แข็งแกร่งกว่า หรือฉลาดกว่า แต่เรามีความสามารถในการร่วมมือกันอย่างยืดหยุ่นได้จำนวนมหาศาล ผ่านเรื่องโกหกที่เราแต่งขึ้นมาเอง และนั่นคือต้นไม้แห่งความรู้ ผลของมันอาจไม่ได้มอบความจริงสูงสุด แต่มันมอบกุญแจที่ไขประตูสู่โลกที่แม้แต่พระเจ้าก็อาจคาดไม่ถึง